สวัสดีครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะคลิปนี้เรามาดู Alpine นะครับรุ่น cde w 203 ji นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กำลังขับนะครับ50 วัตต์คูณ 4 นะครับผม Pre-out 1 ชุดนะครับ Pre-out 1 ชุดแล้วก็มี iPod นะครับ นะฮะ มี iPod ครับตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันนะครับ จะเล่นก็คือนะฮะ มี เล่นสามารถเล่น CD MP3 นะครับแผ่นนะครับผมแล้วก็มี aux in ด้านหน้านะครับคือตัวนี้ผมเสียบสายไว้อยู่นะครับเดี๋ยวจะได้ test ให้ท่านดูว่า ถ้าเราเสียบจากโทรศัพท์นะครับ เราก็สามารถที่จะนะครับ เปิดผ่านเข้าไปได้เลยแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็น USB นะครับอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับตั้งค่า เกี่ยวกับ เสียงนะครับ setup เกี่ยวกับตั้งค่าภายในเครื่องนะครับเราเข้าไปดูนะฮะ setup มีอะไรบ้าง Bluetooth in นะครับ ตัวนี้รองรับนะครับไม่มีบลูทูธในตัวนะครับ ตัวนี้รองรับบลูทูธเฉยๆ นะครับผมนะฮะ ต่อไปนะครับ กด setup นะฮะ เดี๋ยว เชิญก่อนนะครับ ครับผม เรามาดู อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับบลูทูธ setup นะครับอันนี้เกี่ยวกับการตั้งค่านะครับ เบสนะครับตัวนี้เบสนะฮะ ตัวนี้จะเป็นค่า Q นะ ที่เลขขยับ2 3 4นะครับค่า Q ก็มีตั้งแต่1ถึง4นะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นเลเวลนะฮะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นค่าเฮิร์ตนะฮะ นี่นะฮะตั้งแต่60นะครับ80 100 200นะครับสูงสุดคือ200นะครับตัวนี้200นะครับผม นะฮะ นะครับ กดกลับไป อันนี้จะเป็นย่านนะครับกลางแหลมนะครับก็มีตั้งแต่ 1,000 กิโลเฮิรตซ์ถึง 17,500 กิโลเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ก็เป็นเลเวลเหมือนกัน นะฮะเลเวลบวกลบ7นะฮะ เพราะว่าไฟล์บางไฟล์เพลงนะครับ อัดมาไม่เหมือนกันทำมาไม่เหมือนกันนะครับผมเราสามารถปรับเพิ่มได้นะครับ สำหรับนักเล่นนะครับที่ เป็นน้องใหม่หรือเริ่มจะเพิ่งจะเข้ามาศึกษานะครับ ที่จะมาเล่น Alpine นะครับ ลองเล่นตัวรุ่นเล็กๆที่ปรับง่ายๆก่อนนะครับผม บางท่านอาจจะ ไปฟังท่านอื่นมาบอกรุ่นนู้นเสียงดีรุ่นนี้เสียงดีแต่บางทีในการใช้งาน เราอาจจะยังไม่คล่อง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราศึกษาแต่ตัวเล็กๆของเขาก่อน นะครับเพราะว่าฟังก์ชัน ในการปรับ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เกี่ยวกับ sub นะครับอันนี้คือเกี่ยวกับ sub ว่าเราจะเอา sub หนา sub บางนะครับผม ต่อไปอันนี้คือ mid bass นะครับ อันนี้จะเป็นกลางแหลมนะครับผม ย่านกลางแหลมนะครับผม บวกลบ7นะฮะ นี่นะครับ balance นะครับก็จะมี balance มี fader หน้าหลังนะครับ defeat นะฮะ นะครับ ส่วนอันตอนนี้ผมเปิด USB อยู่นะครับ นี่นะ aux ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองเสียบ นะครับเอา iPod เสียบ ให้ดูนะฮะในกรณีสมมุติว่าอันนี้เราเป็นโทรศัพท์นะครับเราเสียบเข้าโดยใช้สายนะครับหัว 3.5 มิลนะครับ หัว 3.5 มิล นะครับ นี่นะลักษณะนี้นะครับ นี่คือเราเสียบ ผ่านช่องหูฟังนะครับ นี่นะ เปิดแล้วนะครับ ครับ คาราบาวนะครับคาราบาว
ครับ ผมมีเรื่องราวมาเล่าบอก ก็เพื่อตอกย้ำความเป็นไปในสังคมบ้านเรา
นี่นะ อันนี้คือเราในกรณีที่ สมมุติว่าเราเปิดจากโทรศัพท์นะครับ เผื่อบางท่านอาจจะ
เท่าที่ดูมา
ไม่มีแผ่นนะครับเราก็ใช้ผ่าน
การศึกษา
จากตัวนี้ได้นะครับสายไม่ค่อยดีนะฮะ สายไม่ค่อยดี เนี่ยพวกนี้ครับคือพวกนี้เป็นสายถูกๆนะครับสายเส้นหนึ่ง20 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้ถ้าเราอยากได้เสียงที่ดีๆนะครับ ให้หาสายที่มีมาตรฐานหน่อยสายดีๆหน่อยนะครับ เห็นไหมจับก็ช็อตแล้วฮะเนี่ยฮะ ขออนุญาต สายไม่ค่อยดีครับ จะช็อต นะพยายามนะครับถ้าว่าท่านเอาไปใช้นะครับ เสียบออกด้านหน้าไม่ว่าจะเป็น Alpine รุ่นไหนนะครับที่มี aux in ด้านหน้านะฮะให้หาสายที่มีคุณภาพหน่อย นะครับไม่งั้นเราจะเสียอารมณ์ในการฟังนะครับ เนี่ยฮะ ผมเสียบใหม่ เบาเสียงก่อนนะครับ
ปรารถนา ให้คนได้เล่นเป็นคนบางคราวบางทีอาจจนคนเล่นเป็นแพ้
นี่นะ อันนี้คือผมเปิดจาก iPod นะครับโดยใช้สายหัว 3.5 มิลนะครับเสียบเข้า นะฮะ
วิชาแพ้
นะครับ
วิชาแพ้
ส่วนถ้าเราจะเล่น USB นะครับ นี่นะฮะ กดซอสนะฮะเปลี่ยน อันนี้เป็นวิทยุตัวนี้จะเป็นคลื่นสั้นนะครับเป็นคลื่นสั้น เป็นของญี่ปุ่นนะครับมือสองญี่ปุ่น อันนี้จะเป็นแผ่นนะครับผมใส่แผ่นไว้อยู่ อันนี้ USB นะครับ อันนี้เป็น USB นะครับ ในการเลื่อนเพลงอะไรก็เหมือนกันนะฮะ นะครับ นี่คือ USB ลูกเล่นก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับไม่สลับซับซ้อนแล้วเป็น ตัวที่น่าเล่นนะครับแล้วก็ประหยัดงบนะฮะประหยัดงบด้วย นี่ลองแผ่นนะครับผม ลองแผ่นนะครับ ถ้าเบสเยอะนะครับถ้าเบสเยอะซับเยอะเราลดลงมานะฮะ นี่นะครับลดลงมา วิว อันนี้ก็แสดงเกี่ยวกับเวลานะครับ
เพิ่งจะรู้คำว่ารัก ที่ได้ยินได้ฟังทุกวัน ไม่ได้มีแต่ฉัน ที่เป็นเจ้าของ แค่อีกคนที่โดนหลอกใช้
ตัวนี้จะเป็นบลูทูธแต่ว่าลอง
ให้งมงายเมื่อได้ครอบครอง
แค่เป็นแค่รองรับนะครับ
แค่หนึ่งในตัวสำรอง
ในตัวเขาไม่มีบลูทูธนะครับ รองรับ
ของคนหลายใจ
ก็คือเรา จริงๆแล้วนะฮะเราใช้บลูทูธที่แบบเสียบนะครับผ่านออกแล้วก็เสียบ ช่อง USB ก็ได้นะครับ
มีคนเป็นเจ้าของเหมือนกัน
ตามท้องตลาดก็มีขายอยู่ตัวก็
เป็นเพื่อนรักของฉัน
ทั่วไปก็อยู่ประมาณสัก 100 กว่าบาท 200นะครับไม่เกินนี้นะครับ
ฉันควรทำอย่างไร ตอบคำถามกับหยาดน้ำตา
ตัวนี้เป็นแค่ฟังก์ชันรองรับแต่ว่าถ้าตัวที่มีบลูทูธในตัวจะเป็นรุ่นนะครับ
เพื่อนกับแฟนฉันจะเลือกใคร พอได้ยินเสียงใจกระซิบเบาๆว่าเพื่อน
cde W 235นะครับ
เราก็เหมือนกับคนสองคนกำลังจม
235 นะฮะตัวนั้นจะมีบลูทูธในตัว ก็คือหน้าตาเขาจะคล้ายกันนะครับ
น้ำกลางทะเล
หน้าตาเขาจะคล้ายกัน
หัวใจถ้าใครสักคนต้องไป
สองรุ่นนี้นะครับเหมือนกัน
ฉัน
แต่ตัวนี้เป็นแค่รองรับเฉยๆนะครับไม่มีบลูทูธนะครับตัวนี้ไม่มี
ขอเลือกคำว่าเจ็บมาเก็บเอาไว้
นะ
หากต้องมีคนเสียใจ
กด return นะครับกลับมาแล้ว
ให้เป็นฉัน
อันนี้เกี่ยวกับการตั้งค่าเสียงนะครับ
เอ ง เก็บความลับเอาไว้ ให้ลึกสุดใจไม่ใช่อวดเก่งแต่เป็น เอง รักเพื่อนมากกว่าแฟน
นี่เกี่ยวกับการตัด ค่า slope ของเขาฮะ high pass นะฮะ high pass ช่วงรอยต่อระหว่างเบสกับ
เรื่องที่เธอไม่ควรต้องรู้
กลางแหลมนะครับผม
ก็ไม่ควรต้องรู้ต่อไป
นะฮะ high pass
เก็บอาการเสียใจ
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากครับ
ไม่ไป คุณแค่
ตัวนี้น่าเล่นนะฮะเป็นรุ่นเล็กๆนะครับผมเป็นรุ่นเล็กๆสามารถ
วันพรุ่งนี้ของเธอกับเขา
ไปใส่รถ
จะเจ็บปวดเราหรือยังเป็นแฟน
เก่าๆหรือว่า อยากไปฟังเล่นแก้เหงาอะไรประมาณนี้ครับ
สุดแต่บุญแต่กรรม ฉันทำอะไร
นะฮะตัวนี้
ไม่ได้
PL 1ชุดนะครับ PL 1ชุดนะครับผม แต่ก็สามารถรองรับนะครับนี่นะ PL นะครับ PL ชุดเดียวนะครับ PL ชุดเดียว นะครับ แล้วก็สามารถนะครับ ตัวนี้นะครับดูนะฮะ
กับคนสองคนกำลังจม
สามารถรองรับ นะครับรองรับ
กลาง
control พวงมาลัยได้นะครับ
ใจถ้าใครสักคนต้องไปี
นะฮะมันม รู 3.5 มิลอยู่ด้านหลังนะครับผมแล้วก็
ขอเลือกคำว่าเจ็บมาเก็บเอา
นะครับ รองรับ iPod นะครับ
ไว้
หัว iPod มันจะมี2แบบนะครับ
หากต้องมีคนเสียใจ
นะฮะ
ให้เป็นฉัน
Alpine จะมีอยู่2แบบนะครับผมนี่จะเป็นแบบนี้นะฮะรุ่น
เก็บความลับเอาไว้
203 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก 61 885 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับปลั๊กเขา
ให้ลึกสุดใจไม่ใช่อวดเก่ง เป็นเพราะฉัน เอง
ส่วนปลั๊กกลมๆนะครับนี่นะฮะต้องดูไว้นะครับ
รักเธอมากกว่า
ปลั๊กเขาจะใช้คู่กันแบบนี้นะครับ ดูต้องมองช่องนี้เป็นหลักนะครับ
เรื่องที่เธอไม่ควรต้องรู้
ส่วน
ก็ไม่ควรต้องรู้ต่อไป
203 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
เก็บอาการ
โค้ง1 โค้งแล้วก็จะเป็นมุม
ไม่ไป
นะครับ3มุม
ขุ่นแค
นะครับ
้
ก็คือต้องใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ
วันพรุ่งนี้ของเธอ
สาย iPod ใช้อีกรุ่นหนึ่งแต่หัวอาจจะเหมือนกันนะครับ
ปวดร้าวหรือยังเป็น
ที่เราเสียบ เข้า iPod ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม
สุดแต่บุญแต่กรรมฉันทำอะไรไม่ได้
นะฮะ ตัวนี้เสียง ก็อยู่ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ นะฮะอยู่ในระดับหนึ่ง สามารถที่จะพอเล่นได้นะครับ
ก็สุดแต่บุญแต่กรรม
ราคาก็ไม่ได้แพงมาก
ฉันทำได้เพียงเท่านี้ เมื่อบุญฉันมีแค่คำว่าเจ็บ
อันนี้เกี่ยวกับ กดเลือกหา โฟลเดอร์ฮะกดแช่นะครับกดแช่
ไว้ คนเดียว
นี่นะฮะ นี่ผม test แผ่นนะครับ test แผ่น ถ้าเราจะไปนะครับไป aux นะครับ aux นี่นะ ตรงว่าผมใช้ตอนนี้ผมเปิดจาก iPod นะครับ แต่ว่าเสียบเป็นสาย 3.5 มิลแทนเพราะว่า
อาจเป็นเพราะว่าน้ำตาหยดนั้น
สาย iPod ผมรุ่นนี้ไม่มีไม่นั้นผมจะลองให้ดูนะครับ นะฮะ
ที่เปียกแก้
นี่ USB นะครับ iPod AUX นะฮะนี่คือเปิดจาก อันนี้นะครับ สายไม่ค่อยดีนะฮะ สายถูกๆนะครับแนะนำนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าว่า อยากได้เสียงดีๆอยากไม่ได้อยากมีเสียงที่รบกวนนะครับแนะนำให้ใช้สาย ที่ คุณภาพดีหน่อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นหลักหมื่นหรือหลัก พันนะครับ500-600ก็พอมีนะครับสายแบบนี้นะครับพอที่เรา สู้ได้นะครับ ราคารับไหวนะครับ นี่นะ AUX นะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิทยุ ดิสนะฮะ USB นะครับนี่คือ USB เบสดีนะครับ ถ้าเบสเยอะเราก็ลดได้นะ เห็นไหมฮะ ถือว่าเสียงดีนะครับใช้ได้เลยสำหรับนักเล่นรุ่นใหม่ที่หันจะมาเล่นนะครับAlpine นะครับผมลองศึกษาดูครับ หรือไม่ลองดูในคลิปอื่นดูก็ได้ครับในที่ผมได้ทำลงไว้ใน YouTube นะครับผม มีหลายๆคลิปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะทำคลิปดีๆ ไว้ให้ท่านได้ดูนะครับ
Arithmetic begins here.
แต่บางท่านยังไม่เคยได้สัมผัสกับAlpine นะครับจะได้เป็นแนวทางนะครับที่จะเลือกว่าเราจะเล่นอะไรดีเล่นรุ่นไหนดี ที่บางท่านก็บอกว่าโอ้ Alpine รุ่นดีรุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นนั้นแต่ถามว่าราคามีตั้งแต่ราคา ถูกจนไปถึงแพงนะฮะมีให้เลือกอยู่ที่ งบประมาณที่ท่านตั้งไว้ว่าเรา สู้ไหวประมาณไหนนะครับ นะฮะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจ่ายุทธ J1 หรือจ่ายุทธบ้านฉางนะครับขอฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะทำคลิปดีๆ ไว้ให้ท่านทุกท่านได้ชมนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม